ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะครับเนาะที่เขามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับมื้อนี้ช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับก็อยู่คอกงัว ชัยรัตน์ฟาร์มเองนะครับเนาะแล้วก็เฮาสิมีงัว มาเปิดราคาสองตัวนะครับมื้อนี้ นะครับเป็น ศึกแดงเดือดนะครับมื้อนี้มีตัวใหญ่เป็นงัว ที่มีกระดูกโครงสร้างใหญ่ทั้งสองตัวเนาะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวสิพาไปชมแต่ละตัวกันเลยครับ เอาเดี๋ยวสิเอาตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะ นะครับพามาชมยักษ์ใหญ่นะครับเอายืนสวยๆหลายยืนสวยๆ นะครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับเป็น อ่างัวแดง โบดเนาะครับเนาะโบดกบเครื่องหมดไปละครับนะครับตัวนี้ นะครับเป็นงัวที่มีกระดูกโครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีกระดูกโครงสร้างใหญ่ยืนสวยๆยืนสวยๆขาหลังอ่ะยืนดีๆ นะครับ มีกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับอ่าความสูงกับประมาณ ร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบเนาะครับเนาะประมาณนี้นะครับในในช่วงนี้นะครับเป็นงัวกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับอ่า เป็นหูกระทบเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นหูกระทบกับบ่ยาวปานใดนะครับกับพอดีนะครับ นะครับยืนสวยๆเออยืนสวยๆนะครับ สีแดงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ กะมีลูกมาแล้วสองตัวนะครับเป็นเพศเมียหมดทุกตัวเนาะครับเนาะเฮาก็ขายไปมีแต่หลักแสนนะครับลูกแม่เมียนี่เนาะครับเนาะเออเฮาก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง อ่าช่วงที่หายากยากจักหน่อยนะครับเนาะก็เลยสิ ปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับอ่าตัวนี้ใจลูกดีแน่นอนนะครับอ่าออกลูกมานี่จะสีแดงเข้มๆกันเลยเนาะครับเนาะลูกตัวเมื่อกี้นะครับเป็นลูกของซีวายนะครับตัวตัว ตัวที่สองนะครับตัวที่สามนี่อยู่ในท้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะนะครับอ่าสีแดงดีเนาะครับเนาะนะครับเป็นงัวที่กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับอ่า สำหรับตอนนี้นะครับอ่ากระท้องอยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผสมกับ อ่า ปีศาจแดงเนาะครับเนาะผสมตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะกำหนดคลอดอ่า หกมกราคมหกห้านะครับเนาะนี่นะครับปีศาจแดงใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อนะครับใบหลอดครบนะครับนี่นะครับปีศาจแดงนะครับเป็นวัว ของที่เจเก่าฟาร์มเนาะครับเนาะนะครับแม่นี่นะครับบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่นะครับ ต้องประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับ นี่นะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่เนาะครับเนาะเออไผอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ นี่นะครับของใหญ่ๆจังสี่หายากแล้วครับซุมื้อนี้ <laughs> นะครับสำหรับราคานะครับผมสิเปิดไปที่ อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเนาะครับเนาะอ่ะยืนสวยๆยืนสวยๆยืนสวยๆลูกอ่ะนะครับเบิ้งใกล้ๆนะครับแดงไงนะครับพี่น้องแดงไงอีหลีเนาะครับเนาะนี่นะครับ ไก่สิคลอดแล้วครับอีกบ่กี่เดือนเนาะครับเนาะอีก สองสาม เดือนเบื้องด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อยืนสวยๆอีหลายยืนสวยๆเออ ยืนดีๆเนี่ยมันหยังอ่าบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ยืนไม่นะครับ ยืนสวยๆยืนสวยๆลูก เด็ก นะครับเนาะนี่นะครับเบื้องไล่นี่ นะครับบ่มีตำหนิเล็บดีข้อขาดีเด้อพี่น้องเด้อรับประกันให้นะครับตัวนี้ นะครับกูดูโครงสร้างยังไงนะครับเนาะยืนสวยๆลูกยืนสวยๆนะครับเพิ่นยืนบ่สวยปานใดเนาะครับขาหลังนะครับก็อยากจะย้อนแสงเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อทางนี้ นะครับ ความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับนี่ เดี๋ยวนี่ เบื้องด้านนี้เนาะครับเนาะจึงจังบ่ย้อนแสงนะครับ อ่าตัวจริงสีแดงนะครับตัวจริงสีแดงแต่ว่า กล้องผมอะจะบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับเนาะอ่ะนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์หกสองนะครับหนึ่งสองสามเจ็ดหกสี่เก้าเนาะครับเนาะเออเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านใดสนใจก็ต่อรองได้นะครับคือห้องไว้ซื้อๆดอกครับ <laughs> อ่าไผเคยซื้องัวนำผมผมก็ลดให้ได้หลายนะครับซื้องัว อ่าแต่ละตัวน้ำผมเนาะครับเนาะเออ นะครับท้อง อ่าสิคลอดหกมกรานะครับนี่นะครับใกล้กินน้องแล้วนะครับ เอ่อลูกสองตัวแรกออกตัวเมียหมดทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเออขายหลักแสนทุกตัวนะครับนี่ ให้ลูกดีใจลูกดีนะครับตัวนี้ยืนสวยๆแล้วครับนี่ โครงสร้างใหญ่ดีเนื้อหนังมังสาดีเด้อพี่น้องเด้อเป็นหูกระทบนะครับเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยว สิพาไปชม ตัวต่อไปกันเลยครับผมเอานะครับเดี๋ยวมาชมตัวที่สองนะครับเนาะโอ้ใหญ่คือกันนะครับตัวนี้ใหญ่สูสีกันเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นงัวสีแดงเด้อพี่น้องเด้อสีแดงกับสีแดงดีเนาะครับเนาะแดงดีเลยล่ะเนื้อหนังมังสาดีเนาะครับเนาะอ่าชีดกระชับดีนะครับอ่า ก็ดูแข้งขาใหญ่ดีนะครับดูใหญ่ เนาะครับเนาะนะครับโค่นหางใหญ่ดีนะครับ เอานะครับตัวนี้ก็เป็นงัวหูกระทบเนาะครับเนาะอ่าเป็นงัวหูกระทบนะครับสีแดงอ่า นะครับเนื้อหนังมังสาดีอ่าโทรศัพท์ผมอาจจะสีอ่อนไปจักหน่อยเนาะครับเนาะนี่นะครับตัวจริงสีแดงดีเลยนะครับเป็นงัวกระดูกโครงสร้างใหญ่รุ่นรุ่นสร้างนะครับ <laughs> รุ่นสร้างนะครับทั้งสองตัวเนาะครับเนาะกสำหรับตัวนี้นะครับเคยมีลูกมาแล้วสองตัวนะครับตัวแรกตัวเมียเนาะครับเนาะตัวแรกตัวเมียตัวที่สองตัวผู้เนาะครับห้องแยกตัวผู้ขายไปแล้วนะครับอ่ะนะครับตัวนี้ ตอนนี้สถานะท้องประมาณ หนึ่งเดือนประมาณนี้เนาะครับเนาะผสมไว้นะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับอ่าสำหรับตัวนี้ก็ได้ผสมตัวเนาะครับเนาะผสมตัวนะครับเดี๋ยว อ่าผมสิว่ารายละเอียดต่างๆนะครับเนาะเออเพราะว่างัวตัวนี้เคยผสมเทียมมาแล้วประมาณสามเทือเนาะครับเนาะเออนะครับ ตัวนี้ผสมมาสามเทือผสมเทียมนะครับเทือแรกเนาะครับเนาะเออ นะครับก็ได้ผสมเทียมมา สามเทื่อเนาะครับเนาะตอนแรก ก็ บ่ติดตอนสองก็บ่ติดตอนสามก็บ่ติดนะครับก็คือว่าตอนที่สี่นี่ผมได้เอาหมอมาตรวจนะครับเนาะหมอใส่กล้องตรวจพุ่นละครับก็ตรวจพวกระบบสืบพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อตรวจพวกพวกระบบสืบพันธุ์นะครับก็ ผลปรากฏว่า ตัวนี้นะครับก็ ระบบสืบพันธุ์ดีเนาะครับเนาะนี่นะครับพวกระบบสืบพันธุ์ดีนะครับก็เลยว่า จะล้างมดลูก นะครับล้างมดลูกก่อนนะครับก็ เพิ่น เพิ่นตรวจท้องแล้วเพิ่นก็เป็นสัตว์พอดีหมอเลยแนะนำว่าลองผสมผสมตัวลองเบิ่งเด้อเทื่อที่สี่นะครับตอนนี้ก็ได้ผสมตัว ไว้นะครับตอนนี้ ได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับเนาะได้ประมาณเดือนหนึ่งเด้อครับนี่นะครับ ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับรายละเอียดต่างๆอ่าเฮาบ่ตัวกันดอกเนาะครับเนาะนี่นะครับผมสิแจ้งรายละเอียดต่างๆบอกสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับตอนนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผสมได้นะครับเออก็ ก็เป็นพอพันธุ์อ่า สาย เอส เค ห้าสองศูนย์เนาะครับเนาะผสมตัวนะครับนี่นะครับได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับอ่า พวกแข้งขาเล็บ กะบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้นะครับแค่เอ่อเพิ่งผสมได้เดือนกว่าๆนะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นมิดๆอยู่ครับเออหรือจะติดหรือว่าจังไดก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะนี่นะครับ ขอคนที่ อ่าอยากได้จริงๆเนาะครับเนาะขอคนอยากได้จริงๆนะครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับอ่าตัวนี้บอกได้เลยว่าน้ำนมดีมากๆเนาะครับเนาะน้ำนมดีมากๆนะครับเออ โอ้ยืนสวยๆลูกยืนสวยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็สิเปิดราคาประมาณ เจ็ดสิบห้าเนาะครับเนาะเป็นงัวที่ผสมตัวไว้นะครับเฮากับ บ่เปิดเพียงปานใดเนาะครับเนาะนี่นะครับท่านตรวจทองเด้อครับเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ไปลุ้นเอาให้คนที่ มี ความประสงค์อยากได้จริงๆเนาะครับเนาะนี่นะครับเอาไปลุ้นเอาเนาะครับเนาะนี่นะครับรายละเอียดต่างๆผมก็แจ้งให้ทราบแล้วนะครับพวกระบบสืบพันธุ์ดีนะครับ ก็เลยว่าหมอหมอเลยแนะนำว่าลองผสมตัวลองเบิ่งเด้อนะครับก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เป็นซีมิดมิดอยู่นะครับเนาะนี่นะครับ อันใดสนใจกับผมเปิดไว้ที่เจ็ดสิบห้าเนาะครับเนาะนี่นะครับนี่เฮากับเว้าสู่ฟังกันตรงๆกันเลยนะครับ นะครับว่างัวเป็นจังไดผ่านมาจังไดเนี่ยเนาะครับเนาะนี่นะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องท่านใดสนใจ ลดให้ได้นะครับเนาะเออก็โทรมาเลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก สี่ เก้านะครับความสูงกับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนาะครับเออหนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะครับเนาะใหญ่จริงนะครับตัวนี้ใหญ่จริงๆเนาะครับเนาะเนื้อหนังมังสาดีเนาะครับเนาะเอาเฮาลดได้ ใหญ่จริงๆเนาะครับใหญ่ถึงสองตัวนะครับเนาะนี่นะครับสร้างใหญ่นะครับ <laughs> เป็นงัวที่นี่กระดูกโครงสร้างใหญ่ทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้ออ่ะแต่ไหนอยากชมตัวจริงนะครับเรียนเชิญได้ที่ ชัยรัตน์ฟาร์มนะครับที่ตั้งกับบ้านดงสว่างนะครับตำบลหนองขามอำเภอสมานจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะนะครับท่านใดสนใจโทรมาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเฮาลดได้หลายนะครับท่านใดสนใจอีหลีนะครับนี่นะครับมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะครับเนาะเอานะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มน้ำแน่เด้อครับเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปอ่าวัวงามๆนะครับเนาะวัวงามๆวัวดีๆนะครับเออ นะครับท่านใดก็สนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ